สวัสดี เอฟ ซี ของน้องเกี๊ยวสายปั่นทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่กับสาวถ้ำนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ที่ทุนหนักเหมือนเดิมเลย ทุน สองพัน คะแนนนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันยังไง ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกี๊ยวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เออมาวันนี้นะคะ ขอบายทุกทุกรอบเลยแล้วกันนะคะ ขอบายนะคะ เออเพราะว่าหนูคิดว่าหนูมาเฮ็ดคอนเทนต์นะจ๊ะเนาะเออลองดูเบสสามเท่าไหร่ร้อยห้าสิบไม่เอาค่ะ เออขอไปเบ็ดห้าเลยก็แล้วกันสองร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องจ๋าโอเคลองดูนะคะเปิดเปิด <laughs> เปิดคลิปเออเปิดหน้ามาจะเป็นยังไงนะคะพี่น้องจ๋าเออติดติดขัดๆหน่อยต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะจ๊ะเนาะเจ็บปากแห้งด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าปากหอนใน <laughs> เออช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหนูจะบอกว่าโอ้จะบอกว่าเอ้ยพี่น้องจ๋า ดื่มหนักนะจ๊ะเนาะ เอ้ยบ่มียังเข่าเลยพี่น้อง โอเคมา อ่าเต็มเครื่องไปหนึ่งทีต้องกดตัดบ้างนะคะพี่น้องจ๋านะเออถ้าไม่กดตัดเลยนะคะก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะสวยงามเต็มเครื่องไปหนึ่งทีค่ะ บึบบับบึบบับสวยงามโอ้โหดอกนี้ได้รางวัลก้อนโตเลยทีเดียวนะคะสามร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนเออถือว่าโอเคอยู่อ่ะอีกสี่รอบค่ะมา เออเดี๋ยวหนูรอบนี้หนูกดตัดบึ๊บอืมเต็มเครื่องเห็นไหมกดตัดปุ๊บแหมสวยงามเลยทีเดียวนะคะรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะโอเค เฮ้ยดอกนี้รอดว่ะรอดไปเลยนะคะเออสองรอบสุดท้าย เออรอบนี้กดตัดบึ๊บอือหือรอบนี้พลาดไปหน่อยนะคะโอเคเพิ่มมาที่ห้าร้อยสิบเก้าคะแนนนะคะพี่น้องจ๋านะเออถือว่าโอเคแหละถือว่าโอเคนะคะเออได้กำไรด้วยมารอบนี้ขอเป็นเบสิกหน่อยห้าร้อยคะแนนไปเลยจ้า เออขอบายขอบายด้วยจ้าเนาะ อืมทุน สองพัน นี้นะถ้าแตกอ่า สามพัน สี่พัน คะแนนเอานะคะเนาะเออเอาอยู่ด้วยจ้าเนาะ เน้นฝากแล้วก็ต้องเน้นถอนด้วยเด้อพี่น้องจ๋าเนาะเออกดตัดหน่อยหนึ่งทีเคช่องสามมาเออ ไปต่อจ้ะสวยงามค่ะเต็มเครื่องไปหนึ่งทีนะคะ เฮ้ยเบสิบนะเว้ยเกรงใจหนูด้วยเด้อเออหารอยคะแนนเด้อจ้า เออมา โอเคไปต่อ อือหือ บึ๊บบับอือหือพี่น้องจ๋า เออเฮอ โอเคโอ้โหรอบนี้ขาดทุนย่อยยับ อืม โอเคโอ้โหพี่น้องจ๋าเกินไปได้จ้ะเกินไปเนาะมาอีกจังหน่อยดู อีกจังหน่อยจ้ะอีกสักรอบมาห้าร้อยคะแนนอุ้ยดอกนี้โอเคสวยงามสิบสองหมุนจ้ะพี่น้องจ๋าสิบสองหมุนได้จ้ะเนาะโอเคมา เริ่มกันเลยนะคะถ้าแตกก็ดีไปนะคะแต่ถ้าไม่แตกก็คือตามนั้นก็แล้วกันนะคะเนาะ <laughs> เออ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าโอ้โหเคเสียดายเคนะคะ เออกดตัดหน่อยมาหนึ่งที โอ้โห อีกหนึ่งทีกดตัด โอ้โหไม่ตัดให้ด้วยพี่น้องจ๋า โอ้ยบ่กดตัดให้เด้อ โอเคจ้ะสวยงามค่ะ บึมบัมสระบัมเฮอีกแล้ว โอ้โหบ่มีตัวเชื่อมนะจ๊ะเนาะเออ มารอบนี้บึบบับสวยงามค่ะ เบสสิบเบสสิบพี่น้องสิบมา ซองแรกพี่น้องอืมดู scatter มาสามตัวแล้วนะคะเนาะ โอ้โหอีกอีกสองรอบค่ะ มารอบสุดท้ายพี่น้องจ๋า บ่มีหยังเขาโอ้โหขาดทุนใหญ่ๆพี่น้องจ๋าพี่น้องเอ้ยเอ้ยอุตส่าห์กะว่าวันนี้มาทำคอนเทนต์ได้นี่เนาะมาจะกลัวอะไรอีกหนึ่งรอบมา รอบนี้ที่ถ้าไม่เข้านะพรุ่งนี้หนูเปลี่ยนเกมใหม่เลยเออบังอดนะจ้าสาวทำเด้อบังอดนะจ้าเนาะ เออ เล่นโตมากนะจ้าเนาะ บึ๊บ กดตัดหนึ่งทีเอออืมไปต่อไปต่อ โอเคจ้ะสวยงามค่ะ มีต่อบอ มีต่อบอ โอ้โหสีเขียวเขียว อือหือเอาแล้วพี่น้อง มันเอาหนูแล้วพี่น้อง เอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังรางวัลก้อนโตสองร้อยกว่าเออหนูบายไปห้าร้อยคะแนนเดี๋ยวนี้เนาะเออลองลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อจ้าเนาะ มันสิได้ทุนขึ้นบ่ รอบสุดท้ายจ้า โอ้โห พี่น้องขาดทุนเด้อจ้าเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออมาอีกจักหนึ่งรอบ บึ๊บเออ ถ้ารอดก็ดีนะคะรอบนี้เนาะถ้าไม่รอดก็ไม่รู้จะเว้ายังไงเนาะพี่น้องจ้าโอเค บึ๊บกดตัดหน่อย กดตัดหน่อยกดตัดสองรอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นปล่อยเลยจ้ะให้มันไหลไปเองพี่น้องจ้ะให้มันไหลไปเอง อือหือ ตึงอะไรเยี่ยงนี้วะ โคตรตึงอ่ะดูอ่ะ หู ดูดิศูนย์พี่น้อง พี่น้องศูนย์ ข่อยกับศูนย์แห้ง เออโอเคมาอยู่ scatter กล้ามาไหมฟรีในฟรีไหม กล้าให้หนูไหมถ้าให้หนูหนูจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาขอหน่อย ขอหน่อยพี่พี่ พี่จ๋าหนูรักพี่ พี่จ๋า โอ้โหพี่น้องมาอีกที่หนึ่งมา พี่จ๋าหนูรักพี่พี่จ๋า ขอ <laughs> โอ้ยพี่จ๋าหนูรักพี่หนูรักพี่แห้งพี่จ๋าหนูขอท้อ คือหนูขอท้อมันสิเบิดแล้ว โอ้ยมันได้ตรงไหนล่ะอืมอุ้ยอุ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเอ้ยรอดตัวไปนะคะคลิปเออ่ารอบนี้รอดตัวไปที่หนูบายนะคะพี่น้องจ๋านะเออได้กำไรหน่อยรอบนี้นะคะมาหนูขอไปลองเบสสามสิบบาทเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนมาขอเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะเนาะเออเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่น้องจ๋า มาปะ ลองลุ้นแบบใจจดใจจ่อแล้วนะคะ โอ้โหสองรอบผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวยงามค่ะ โอ้โหสวยงามลูกจ๋าโชคดีไปที่ยังได้นะคะอุ้ยสวยงามไปลูกไปเขียวๆอุ้ยสวยงามลูกจ๋าโอ้ยเจ้าพระคุณลุนช่องพี่โนตมาแล้วจ้ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีกเจ็ดหมุนอีกเจ็ดหมุน เออเบสสามสิบพี่น้องจ๋าเบสสามสิบค่ะสวยงามลูกจ๋า โอ้โหสีน้ำเงินเสียดายมาก อือหืออีกสี่รอบค่ะพี่น้อง โอเคสวยงาม อืม กดตัดหน่อยหนึ่งที่เออคิวมาสั่นเล็กน้อยถึงปานกลางอีกแล้วสวยงามค่ะ เคมาโอ้โหเสียดายอุ้ยหนูบายต้อง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนจะไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ โอ้โหรอบสุดท้ายค่ะมา เออยักษ์แดงหน่อย เออเหอะพี่น้องจ๋าได้แค่นี้เองขาดทุนไปตั้งเท่าไหร่สี่ร้อยคะแนนโอ้ยตายแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่ถึงอีกนะคะไม่ถึงอ่ะรอบนี้ขอไปเบสสี่สิบนะคะลองกดเองบ้างนะคะเออเผื่อได้ทุนมาเผื่อได้ทุนมานะคะ เออ ทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนหนูบายหมดเด้อ โอเคสวยงามค่ะ อือหือยักษ์สีชมพูมาไหมเออสวยงามได้หน่อยเออ มา บึบบับบึบบับอือหือวายไม่มีเลยนะคะอ่ะมารอบนี้หนูขอบายเลยก็แล้วกันเบสสามสิบค่ะพี่น้องจ๋าอีกสักหนึ่งรอบนะคะเนาะเออเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่น้องจ๋า อืมมามามาพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันอีกที่หนึ่งมา สวยงาม ไปต่อเลยจ้ะ โอเคมันต้องกล้าวัดใจนะพี่น้องจ๋าเนาะเออสำหรับเอ่อสาวถ้ำนี่คือบางครั้งอ่ะมันมาเบ็ดหนักนะหนูบอกไว้เลยนะคะแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะนี่ไงเป็นไงแตกแล้วเนี่ย อืมแตกแล้วพี่น้องจ๋าแตกแล้วจ้ะ โอเคสวยงามจ้ะแตกแล้ว สองพัน กว่าดอกนี้ได้จ้ะเนาะสวยงามพี่น้องจ๋าเออโอ้ยทุน สองพัน เหลือเจ็ดรอบนะคะพอนะจ๊ะเนาะ สิได้เท่าใดเนาะ สามพัน ก็เอา สี่พัน เอา เอาซะสูมา โอ้โห โอเคไปต่อไหม อีกหน่อยไหม เออสวยงามให้มันได้จัก สี่พัน นะสู ให้หนูจัก สี่พัน ซะ โอ้ เดี๋ยวหาว่าจังสันจังสี่ สี่พัน ซะ สวยงามค่ะ โอเค อือหือจาก สี่พัน ซะสู สี่พัน ซะสูขอเถอะขอลอง รอบสุดท้าย อือหือพี่น้องจ๋าโอเคเอาแค่โอ้เห็นไหมหูยเลขยังสวยพี่น้องจ๋าสาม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 ค่ะ <laughs> มึงดูอีสวย
อะไรคะ
สามสามสามเออ
ซ้ำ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 มัน
โอเคพี่น้องจ๋าก็ถือว่านะคะทุน สองพัน คะแนนเนาะแล้วก็ได้มา สามพันห้าร้อย ได้กำไรเท่าไหร่วะ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเนาะ
เออโอเค
เออโอเคอยู่มากดเบสสามสิบเอง กดเองปัดเศษ เอาแค่สามพันห้าพอ อูมันขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ย
สี่พันไหม
เออ จะเอาสี่พันอยู่เฮ้ย
ได้อยู่
ถ้ากูไปได้นะ
ได้ไหมล่ะ
ลองดูลองลุ้นกัน สวยงามค่ะ
ได้ก็ได้นะ
อือหือ แค่นี้เองเหรอ อ่า ไปต่อ เอาแค่นี้แหละ ไม่โลภมาก เอาแค่พันห้าก็แล้วกันนะคะ เออ โอเค ลงมา โอ้ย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 พี่น้องจ๋า แตกละจ้ะ แตกละจ้ะ บ่แตกหลายหรอก ก็เอาซ้ำนี่ละเนาะ เออ บ่โลภเด้อจ้ะเนาะ โอเคมา สวยงาม โอเค เอาแค่นี้พอนะคะเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกียวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ